จ้าทุกคน อืม แซ่บค่ะ คิดอยาก สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ากลับมาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับช่องพากินกับอังจ้ามื้อนี้อังก็ได้ ยำขนมจีนจ้ะ อันยำขนมจีนใส่ปลาทูทอดจ้ะ คิดอยาก เดี๋ยวเติมพริกก่อน อยากกินอีหยังแซ่บๆป้า ใส่ปลาทูทอดจ้ะพี่น้องจ้ะ ขออนุญาตใส่ตะเกียบด้วยจ้ะ <laughs> ผักกับก็มีผักซี่ลาวจ้ะผักซี่ลาวผักกาดหิน ผักกันจองลวกจ้ะ อันนี้ที่ขาดบ่ได้คือ เอาไว้ได้ล่ะไว้นี่ละจ้ะ ผักขาจ้ะ ชะอม กับแคบหมูจ้ะ <laughs> เอาไว้ใส่ล่ะ ผักหลายแห้งค่ะพี่น้องค่ะ แค่นี้เนาะ คิดอยากยังแซ่บๆจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ้ะ ใส่มือพร้อมใส่ตะเกียบพร้อม โอ้ย มาจ้ะทุกคน อืม แซ่บค่ะ คิดอยาก มะระน้อยจ้ะ ว่าสิใส่ตะเกียบดิ อดบ่ได้ ผักกันจองลวกค่ะ ผักกาดหินจ้ะ ตะเกียบเป็นมันจ้ะ ไว้ใส่ตะเกียบ บ่สะใจ